ปัญจปุพพานิมิตตสูตร ว่าด้วยบุพพานิมิตห้าประการ ภิกขุทั้งหลาย ในเวลาที่เทวบุตรจะจุติจากหมู่เทพ ย่อมปรากฏบุพพานิมิตห้าประการคือ หนึ่ง ดอกไม้ที่ประดับย่อมเหี่ยวแห้ง สอง เครื่องประดับที่สวมใส่นั้นย่อมเศร้าหมอง สาม มีเหื่อไหลออกจากกองแขน สี่ ผิวพรรณเศร้าหมองปรากฏที่กาย ห้า เทวบุตรนั้นจะหมดความยินดีในอาสนะอันเป็นทิพย์ของตน เทวดาฮู้ว่าเทวบุตรนี้จะจุติ ก็คอยยินดีอวยพรให้สามประการคือ หนึ่ง ท่านจากเทวโลกนี้ไปแล้ว ขอให้ได้ไปเกิดในภูมิที่ดี สอง ท่านได้ไปเกิดในภูมิที่ดีแล้ว ขอให้ได้ลาภอันดี สาม ท่านขั้นได้ลาภอันที่ดีแล้ว ขอให้ดำรงตนอยู่ด้วยดี เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว ภิกขุรูปหนึ่งได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคดังนี้ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ การไปเกิดในภูมิที่ดีของเทวดานั้นเป็นอย่างไร การได้ลาภอันดีของเทวดานั้นเป็นอย่างไร การดำรงตนอยู่โดยดีของเทวดานั้นเป็นอย่างไรหนอข้าน้อย พระผู้มีพระภาคตรัสตอบว่า ภิกขุทั้งหลาย การเกิดเป็นมนุษย์ชื่อว่าเป็นการเกิดในภูมิที่ดีของเทวดา การที่เทวบุตรลงมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ได้ความศรัทธาในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศไว้แล้ว นี้ชื่อว่าเป็นการได้ลาภอันดีของเทวดา ก็ความศรัทธาของเทวบุตรนั่นแล ตั้งมั่นมีเหตุเกิด ยั่งลงมั่นคง อันสมณพราหมณ์ เทวดา มาร พรหม หรือไผๆ ในโลกบ่สามารถเฮ็ดให้เขานั้นคลอนแคลนไปได้ นี้ชื่อว่าเป็นการดำรงตนอยู่ด้วยดีแล้วของเทวดา พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเนื้อความดังกล่าวมานี้แล้ว ในพระสูตรนั้นจึงตรัสคาถาประพันธ์ดังนี้ เมื่อเทวบุตรจะจุติจากเทวโลกเพราะสิ้นอายุ เทวดาผู้คอยยินดี ย่อมเปล่งเสียงอวยพรสามประการคือ ท่านผู้เจริญ ท่านจากเทวโลกนี้ไปแล้ว ขอให้ไปเกิดในภูมิที่ดี คืออยู่ร่วมกับมนุษย์เถิด ທ່ານເກີດເປັນມະນຸດແລ້ວ ຂໍໃຫ້ໄດ້ມີສັດທາຢ່າງສູງຍິ່ງໃນພະສັດທຳເຖີດ ສັດທາຂອງທ່ານນັ້ນຂໍໃຫ້ຕັ້ງໝັ້ນ ມີເຫດເກີດຢ່າງລົງໝັ້ນຄົງໃນສັດທຳ ທີ່ຕະຖາຄົດປະກາດໄວ້ດີແລ້ວ ທີ່ໃຜໆຈະເຮັດໃຫ້ຄອນແຄນໄປບໍ່ໄດ້ຕະຫຼອດຊີວິດເຖີດ ທ່ານຈົ່ງລະກາຍທຸຈະລິດ ວະຈີທຸຈະລິດ ມະໂນທຸຈະລິດໄດ້ທັງໝົດ ລວມທັງລະກຳຊົ່ວທີ່ປະກອບດ້ວຍໂທດອື່ນໆ ຈົ່ງທຳຄວາມດີທາງກາຍ ວາຈາໃຫ້ຫຼາຍ ແລະທຳຄວາມດີທາງໃຈທີ່ຫາປະມານບໍ່ໄດ້ ປາສະຈາກອຸປະທິ ນອກຈາກນັ້ນທ່ານຈົ່ງທຳບຸນທີ່ໃຫ້ເກີດສົມບັດນັ້ນໃຫ້ຫຼາຍ ດ້ວຍການໃຫ້ທານ ຊັກຊວນຜູ້ອື່ນໃຫ້ດຳລົງຢູ່ໃນສັດທຳ ໃນພຸດທະສາສະໜາເຖີດ ເມື່ອເທວະດາຮູ້ແນ່ແລ້ວ ເທວະບຸດກຳລັງຈະຈຸຕິ ຍ່ອມຄອຍຍິນດີດ້ວຍການອະນຸເຄາະ ກ່າວຊວນດັ່ງນີ້ວ່າ ທ່ານເທວະບຸດ ທ່ານຈົ່ງຫວນກັບມາເກີດໃນເທວະໂລກນີ້ເລື້ອຍໆເຖີດ ແມ້ເນື້ອຄວາມນີ້ພະຜູ້ມີພະພາກກໍໄດ້ຕລັດໄວ້ແລ້ວ ຂ້ານ້ອຍໄດ້ສະດັບມາຢ່າງນີ້ແລ ຂໍຈະເລີນພອນ.